สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า บททดสอบอะไรที่คุณต้องก้าวข้าม มาดูกันนะคะ ว่าบททดสอบอะไรที่คุณต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้นะคะ ของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ บททดสอบอะไรที่คุณต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ บททดสอบแรกคือ 10 ดาบ ว้าว บททดสอบของการฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะพบเจออะไรมาก็ตาม ความเศร้าเสียใจ การถูกหลอก ถูกโกง ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกหักหลัง ถูกอกหัก โดนมาอย่างมากมายเลยนะคะ คุณจะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ บททดสอบอันนี้นะ แล้วเรามาดูกันว่าคุณจะก้าวข้ามไปได้อย่างไร คุณจะก้าวข้ามบททดสอบของความยากลำบากนี้ไปได้อย่างไร คุณเจอมาหนักมากเลยค่ะ ตกงาน ธุรกิจล้มเหลว อย่างแรกเลย คุณต้องรักตัวเองค่ะ ดูแลตัวเองค่ะ ดูแลจิตใจของตัวเอง เยียวยาจิตใจของตัวเอง แล้วลุกขึ้นมาเดินใหม่ บนเส้นทางใหม่ สิ่งเก่าๆ สิ่งไม่ดี คุณต้องทิ้งมันไป คุณต้องให้อภัยตัวคุณเอง คุณต้องรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วคุณจะไม่ถูกใครเอาเปรียบคุณได้อีกต่อไป จงรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ